สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทย มาเที่ยงๆ กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็มาหาเลาะเบิ่งต้นไม้ ต้นไม้มงคล ต้นกวักต้นว่านเนาะท่านผู้ชมเนาะ อะไรที่มันเป็นสวยๆ งามๆ นี่ คุณตาวิถีไทยก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้เบิ่งนำกัน ปาทิโธ อันนี้คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> อันนี้คือต้นกวักนางพญา มหาเศรษฐี ท่านผู้ชมเอ๋ย กวักนางพญามหาเศรษฐี หรือบางคนก็บอกว่า โอ้ อันนี้อยากคือกวักพุทธเจ้าหลวงแท้ คุณตาวิถีไทย ใบและดอกเหมือนกันเลย เพิ่นว่า แม่นอีหลีบ่คุณตาวิถีไทย อยากคือคุณตาวิถีไทยก็บ่ชัดเจน เพราะว่าใบมันอยากคือกันได้นี่ ว่านกวักนางพญานี่ นางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่ เป็นว่านมหามงคล ปลูกไว้ เพิ่นบอกว่าปลูกไว้ในเฮือนในซาน กะสิเป็นมงคลยิ่ง เพิ่นว่า โอ้ แม่นอีหลีบ่คุณตาวิถีไทย <laughs> สิหามาปลูกจักกระถางหนึ่ง เพิ่นว่า อ้าว ได้เลย ได้เลยท่านผู้ชมเอ๋ย หรือว่าถ้าเป็นกวักพุทธเจ้าหลวงก็แฮ่งดีเนาะ เพราะว่าสองกวักนี่ กวักพระพุทธเจ้าหลวงกับกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่ เป็นต้นกวักที่มีความเป็นมงคล ปลูกไว้อยู่ไสก็สิเป็นมงคลอยู่หั่น คุณตาวิถีไทยเอ้ย คักขนาด ต้นกวักของเจ้าดีว่าซั่น บาดนี้มาถึงผู้จัดการโรงแรม ลมฝนมาพุ้นนะท่านผู้ชมพุ้นนะ มันกระเพื่อมใส่ต้นหมากสีดา เอาเร็วๆ เร็วๆ ได้คุณตาวิถีไทยเอ้ย จักหน่อยฝนฟ้ามาคะนองมา เพราะว่า <laughs> เว้าวันคลิปวิดีโอบ่จบได้เนาะ เอามาพูดถึงกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐี หรือว่ากวักพุทธเจ้าหลวงนี่ อาจสิเป็นตัวใดตัวหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขออนุญาตพูดถึงเป็นกวักนางพญาใหญ่ก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชม แต่ถ้าหากว่าแม่นไผเห็นพ้อง หรือเห็นแตกต่างว่า โอ้ อันนี้แหละคือกวักพุทธเจ้าหลวง คุณตาวิถีไทยเอ้ย เพิ่นว่าลักษณะใบของเขานี่จะเป็นเรียวแหลมๆ นี่ นี่ ยาวๆ ถ้าเป็นปุ้มๆ ป้อมๆ คือกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐี แต่ถ้าเป็นเรียวๆ แหลมๆ มีหยักๆ คลื่นๆ แบบนี้แหละ ก็คือกวักพุทธเจ้าหลวง เพิ่นว่า มีข้อสังเกตเนาะ <laughs> เอ้า แม่นไผมีข้อสังเกตใดๆ ก็ว่ากันมาเนาะท่านผู้ชม กวักนางพญาใหญ่ เป็นอภิมหากวักมงคลว่าซั่น ถ้าผมเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณป้ายโรงแรม นี่ป้ายโรงแรมเนาะ หรือสวนต้นไม้มงคลนี่ มันกะสิเป็นมงคล เวลาที่ลูกค้าเนาะ เวลาที่ลูกค้ามากินข้าวเช้า ข้าวเที่ยง หรือข้าวเย็น ก็สิมองไปในสวน ป๊า ผู้จัดการ ต้นกวักใช่ไหม นั่นน่ะ กวักพุทธเจ้าหลวง หรือกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐี ผู้จัดการเอ้ย ว่าซั่น ผู้จัดการก็บอกว่าเป็นได้ทั้งสองกวัก เพิ่นว่า อ้าว เพราะว่าลักษณะนี่คล้ายๆ กัน ลักษณะเหมือนๆ กัน ว่าง่ายๆ ไปเป็นกวัก และก็มีช่อดอกที่สิแทงขึ้นมาเรื่อยๆ ดอกนี้แทนขึ้นมา ดอกนี้แทนขึ้นมาแทนที่นี่ แล้วก็มีดอก ดอกนี้ ดอกนี้ เรื่อยๆ ท่านผู้ชม จนกว่าจะหมดช่อดอกนั่นแหละ ประมาณ 4 ถึง 5 หรือบางทีมี 6 นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอกตัวนี้นะ ที่เห็นแทงขึ้นมานี่มีอยู่เจ็ดช่อ และก็สิเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันชูช่อดอกขึ้นมาเนาะ ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ ว่ามันอยากมัวพิกเซล บ่อยากคักปานใด เอา ซูมเข้าไปเนาะ นี่ บัดนี้ มีลูกค้าเพิ่นถามนะ ลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม ผู้จัดการ ผมอยากได้เอาไปปลูกบ้าง จะทำอย่างไรเนาะ เพิ่นว่า ถ้าหากว่าซื้อนี่จะขายหรือเปล่า ทางโรงแรมนี่มีขายไหม ว่าซั่น ก็บอกว่า โอ้ ทางโรงแรมเราไม่มีขายหรอกครับ ว่าซั่น ทางคนถามผิดหวังนะ โอ้ อยากได้ มันงาม มันงาม ดูใบแล้วก็นี่อวบอิ่มนะ อวบอิ่ม มีความสดชื่น เวลาที่เบิ่งต้นของเขา แม้กระทั่งต้นลูกน้อยๆ นี่เห็นบ่นี่ ก็บอกว่าต้นน้อยๆ ต้นเล็กๆ นี่ก็เป็นมงคลเวลาที่เจริญเติบโตขึ้นมา แล้วยิ่งดอกอันนี้นี่ ดอกนางพญาใหญ่นี่ กวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐี หรือกวักพุทธเจ้าหลวงนี่ เจริญเติบโตขึ้นนี่ เป็นดอกช่อดอกนี่ ยิ่งเป็นมงคลนักแล เพิ่นว่าใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบ อาทิตย์โท บัดนี้ถึงเวลาที่เพิ่นสิเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเนาะ เพิ่นก็ให้พนักงานขึ้นไปนะ ขึ้นไปบอก ท่านครับ กวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่ รอท่านอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้านล่างแล้วครับ ว่าซั่น ป๊าทิโธ เพิ่นสิขายให้เฮาได้นี่เนาะ เพิ่นสิขายให้เฮาได้นี่ ดีใจขนาดเนาะ ราคาเท่าใดก็บ่ได้เกี่ยงนะ ถ้าเป็นกวักมงคลนี่ 400 500 หรือ 1,000 นี่ บ่ได้เกี่ยงเลย ซื้อได้ ซื้อได้ มีความมัก ความชอบส่วนบุคคลนี่ ราคาก็ซื้อหาไม่ได้ เพิ่นว่า <laughs> พอลงไปข้างล่าง ผู้จัดการบอกว่า กวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่ จะมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับทุกคนที่มาพักโรงแรม มาจัดกิจกรรมที่โรงแรม มาประชุม อบรมสัมมนา อบรมเชิงวิชาการ อบรมเชิงปฏิบัติการ คนละหนึ่งกระเช้า ว่าซั่น ป๊าทิโธ ขอบคุณมากๆ ผู้จัดการ ผมนึกว่าท่านจะขายให้เรานะเนี่ย เพิ่นบอก บ่ได้ขาย โรงแรมของเราไม่มีนโยบายในการขายต้นไม้มงคล แต่เรามีโครงการที่จะมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ครับ ว่าซั่น ได้การ ได้การ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นมีวิสัยทัศน์ในการที่สิประชาสัมพันธ์โรงแรมของเพิ่น เวลาที่กระเช้าของชำร่วยอันนี้ไปอยู่ไส นี่ ป้ายชื่อโรงแรมของเพิ่นก็สิไปอยู่หั่นนะ สิไปอยู่หั่น บัดนี้เราจะให้คะแนน นี่ ระดับความพึงพอใจเนาะ ระดับความพึงพอใจนี่ คือโรงแรมระดับ 5 ดาว 4 ดาว หรือว่า 2 ดาว 3 ดาวนี่ สิอยู่ที่คนมาพักว่าสิให้ได้เท่าใด กี่ดาว นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้ 5 ดาว ว่าซั่น ปาทิโธ โรงแรมระดับ 5 ดาวนี่ บ่แม่นได้มาจากคณะกรรมการที่มาตรวจประเมินว่าอันนี้เด้อ ได้คะแนนอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5 ดาวแน่นอน อันนี้เด้อ บ่ ได้มาจากคณะที่มาศึกษา ที่มาจัดกิจกรรม มาจัดอบรมสัมมนาเชิงวิชาการ หรือแม่นหยังนี่แหละ คนที่มาพักโรงแรมนี่แหละ ให้คะแนนว่าง่ายๆ ไป <laughs> ได้ 5 ดาว เพราะเขานี่ สมชื่อ สมชื่อ ว่าซั่น สมชื่อระดับ 5 ดาวจริงๆ บัดนี้ นายห้างทอง นายห้างทองเพิ่นบอกว่า คุณตาวิถีไทยเอ้ย นี่ กวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่ เป็นอะไรที่สวยงามมาก มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนักแล ถ้าหากว่าช่วงที่เขากำลังจะผลิดอกออกใบเนี่ย หรือแม้กระทั่งในช่วงที่เขาบ่ได้ออกดอกก็ตาม มันก็เป็นมงคลนักแล เพิ่นว่า เป็นต้นไม้แห่งโชควาสนา เมตตามหานิยม เพิ่นว่า อันนี้ในห้างทอง แต่เพิ่นก็บอกว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ คุณตาวิถีไทยเอ้ย ว่าซั่น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพิ่นบอกว่าเวลาคนที่เห็น และก็เวลาที่คุณตาลงยูทูบนี่ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นสิเอาไปปลูก นางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่ ต้องอยู่ในกระถางมังกร ว่ากระถางมังกรแบบนี้ นี่ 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 กระถางมังกรแบบนี้ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ กระถางมังกรแบบนี้ เพิ่นว่า และก็ต้องอยู่ด้านหน้าห้างทอง แล้วลูกๆ ของเขานี่ นี่ นี่ ที่ป่งออกมาใหม่นี่ ผมสิเอาไปเฮ็ดกระเช้าของชำร่วย ใส่กระเช้าเล็กๆ นะ และก็ติดป้ายชื่อไอ้ห้างทองเข้าไปพร้อม เพราะว่าหยัง เวลาที่กระเช้าของชำร่วยอันนี้ไปอยู่ไสเนาะ ป้ายชื่อของห้างทองก็สิไปอยู่หั่น ว่าซั่น อันนี้เป็นหลักการขาย หลักการประชาสัมพันธ์ว่า โอ้ คนที่มาเข้าคิวหลาย ห้างทองเพิ่นนี่ เพิ่นปลอมตัวเป็นคนธรรมดาออกมาถามเนาะ คุณตาเอ้ย ได้คิวที่เท่าใด นี่ ธรรมดา เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ คนที่สิมาซื้อของห้าง บ่ว่าสิเป็นห้างสรรพสินค้า หรือว่าห้างนั้นห้างนี้นี่เนาะ คนที่สิเข้าไป ต้องมีมาตรการผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ บ่ให้เกิน 37 38 องศาเนาะ แล้วก็มีล้างมือด้วยเจลนี่ สิมีน้ำยา 70% นี่ แอลกอฮอล์นี่ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างเวลาที่สิเข้าไปข้างในเนาะ บัดนี้ โห ตาได้คิวที่เท่าใด เพิ่นออกมาถามเบิ่ง เช็คเบิ่ง เช็คเบิ่งความเรตติ้ง ว่าง่ายๆ ไป สิมีคนคักอยู่บ่ สิมีคนมาหลายนี่ ตาได้คิวที่ 50 ว่าซั่น ปาทิโธ แล้วตอนนี้เขาเรียกถึงคิวที่เท่าไหร่ครับตา คิวที่ 20 ครับ พ่อหนุ่ม ว่าซั่น <laughs> เพิ่นถามว่าร้านข้างๆ เพิ่นบอกในห้าง ร้านข้างๆ ก็มีเด้อ เป็นร้านที่แบบพี่น้องกันนี่แหละ ทองรูปพรรณอันเดียวกัน สวยงามเหมือนกัน ราคาเหมือนกัน แล้วก็เฮ็ดมาจากโรงงานเดียวกัน คุณตาเอ้ย ว่าซั่น ปะทิโธ ตาละบอกว่า ใช่ แต่ตาอยากได้ต้นไม้มงคล ซึ่งห้างทองห้างอื่นไม่มี มีห้างนี้นี่ห้างของผู้ห้างนายทองห้างนี้นี่ เพิ่นมี ต้นกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่ หรือกวักพุทธเจ้าหลวงนี่ มาเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองมาขายทองว่าซั่นโอ้ ตารอได้รอได้คิวที่50ก็รอได้ เพราะว่าตาบ่ได้ไปทางใดอยู่แล้วเพิ่นว่า <laughs> จริงๆเพิ่นก็อยากให้ซื้อร้านของเพิ่นนี่แหละห้างเพิ่นนี่แหละเนาะเพราะว่าอย่างคนเฮาเนาะก็ธรรมดามาเช็คเรตติ้งเอารอจักหน่อยถึงแล้วตาเอ้ยถึงแล้วว่าซั่น <laughs> บัดนี้ ในระดับ โรงเรียนในระดับประถม คุณครูเนาะเพิ่นก็บอกว่าลูกๆนักเรียน เป็นหยังเพิ่นจึงฮ้องลูกๆนักเรียน เพราะว่าครู กับนักเรียนนี่มีคนเปรียบเทียบว่าครูเปรียบเสมือนกับพ่อแม่ผู้ปกครองคนที่สอง เวลาที่เพิ่นอยู่กับนักเรียนนี่ตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 นะ และก็ตั้งแต่เช้า 7:30 พู้นนะผู้ปกครองพ่อแม่เอาไปฝากผู้แล้วบัดนี้เลิกเรียน 4:30 ก็ยังบ่ทันได้มารับนะเพิ่นยังเคลียร์เอกสารยังอยู่ 5 โมงจังสิมาหับนักเรียนลูกเพิ่น <laughs> ครูก็เลยบอกว่า เอาละจนกว่าคนสุดท้ายนั่นแหละ ครูถึงจะได้กลับบ้าน ลูกๆนักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมา วันนี้ครูให้พวกเธอวาดและก็ระบายสี ต้นกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีหรือกวักพุทธเจ้าหลวงนี่ วิถีไทยเธอวาดได้ไหมลูกเอ้ยว่าสันวิถีไทยนี่บอกว่าได้ครับคุณครูครับ นี่ต้นของเขาก็ดูมันจะวาดยากอยู่สักหน่อยนะใบของเขามีเป็นคลื่นๆนี่เหมือนปลาหมึกเห็นว่าเหมือนปลาหมึกเป็นเกลียวคลื่นเหมือนปลาหมึกยาวๆรีๆเห็นว่า ยาวๆรีๆเหมือนปลาหมึก แต่เวลาที่ระบายสีก็น่าจะพอทำได้ นี่เห็นบ่นี่สีขาวสีขาวแล้วก็มีเกสรมีเกสรอยู่ด้านใน มีเกสรอยู่ด้านในกลีบของเขามี1 2 3 4 5 6อันนี้ล่ะ1 2 3 4 5 6 6เหมือนกันมีอยู่6กลีบและจะมีเกสรที่มีอยู่รอบๆด้านในนี่เกสรตัวเมียนี่ที่มีเกสรละอองเกสรอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6แล้วก็มีเกสรตัวผู้เล็กๆแทงออกมาตรงกลางเห็นว่า นี่ต้องเก็บรายละเอียดแล้วก็มีลูกๆของเขา มีต้นดอกอื่นๆที่กำลังจะแทงช่อดอกขึ้นมาตามๆกัน ได้ครับคุณครูครับ คุณครูครับ วิถีไทยถามต่อนะ ถ้าผมจะเอาต้นกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่ ใช้เป็นต้นไม้เศรษฐกิจได้ไหมครับ เพื่อที่จะขาย คุณครูบอกว่าได้วิถีไทยเอ้ย และคุณครูขอแนะนำเธอนะ อย่าเอาแต่กวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีหรือกวักพุทธเจ้าหลวงอันนี้มาอย่างเดียว ให้เธอเอาพวกอื่นๆมาด้วย อย่างเช่นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ เจ้ากรุงไกเซอร์เนาะแล้วก็อะไรอื่นๆที่เอามาบอกว่าสิเป็นว่านมหาบัว เศษเงินไหลเงินไหลมานี่ หรือว่ารวยไม่เลิกนี่รวยไม่เลิก หรือจะเป็นโชค วาสนา9ชั้นนะหรือจะเป็นเงินเต็มบ้านนี่หรือจะเป็นอโกนิมาสาวน้อยปะแป้ง ต้นพัดโบกน้ำหรือจะเป็นต้นคลาขุนแผน หรือจะเป็นฮกหลงนะปีกินนารี นี่ อะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่เวลาที่ลูกค้าถามหานี่ หรือเศรษฐีก้านทองนี่กวนอิมอะไรต่างๆ หรือจะเป็นถุงเงินถุงทองที่กำลังเปล่งประกาย ลูกของเขาอย่างสวยสดงดงาม เอามาขายเวลาที่ลูกค้าถามหานี่ สิได้เห็นว่า ครับวิถีไทยบอก10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก วิถีไทยก็ไปเปิดร้านขายต้นไม้ ชื่อร้านวิถีไทยไม้มงคล โอ้ พอมี เวลาที่ลูกค้ามาถามเนี่ยก็พอเห็นเนาะ ครูก็เลยลงมา ได้ยินว่ามีคนมาเปิดร้านขายต้นไม้อยู่แถวนี้ ชื่อร้านวิถีไทยไม้มงคล ไหนวิถีไทย เธอเอาต้น กวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีมาให้ครูกระถางหนึ่งสิครูจะอุดหนุนเห็นว่า วิถีไทยบอกว่า ครับคุณครู แต่วันนี้ผมไม่ขายให้คุณครูนะครับ ผมจะมอบให้คุณครู เนื่องในโอกาสวันครูนะครับอาจารย์ครู เอ้า ขอบใจหลายๆเด้อวิถีไทยเด้อให้เธออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมุหุ่งเมื่อหน้าให้เธอเจริญในกิจการร้านวิถีไทยไม้มงคลเธอเด้อวิถีไทยเด้อวิถีไทยกับพนมมือ ขึ้นรับพรนะ ดีมากวิถีไทย เฮ็ดได้เฮ็ดไป คนเฮานี่โอกาสที่สิตอบแทนผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองนี่ มันมีโอกาสบ่ค่อยมากนะ ตอบแทนได้ตอบแทนไป เป็นคนดี บัดนี้มาในระดับมหาลัย วิถีไทก็มาเรียนอยู่ในห้องอันนี้พร้อมนี่ ห้อง การศึกษาภาคสมทบภาคพิเศษ นักศึกษาที่เรียนอยู่ห้องนี้นี่ ในมหาลัยนี่ ก็สิเป็นนักศึกษาที่มีหลากหลายรุ่น หลากหลายอาชีพ หลากหลายชนชั้นวรรณะ <laughs> มา พอมาเข้ามาก็ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เรียนที่สอนเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเนาะ อาจารย์ที่สอนในภาคเสาร์อาทิตย์นี่ก็เป็นอาจารย์คนเดียวกันที่สอนอยู่ในภาคปกตินะ แล้วในห้องนี้ยังมีพวกนักศึกษาที่เรียนอยู่ภาคปกตินี่ ล้นมาเฮียนทางนี้พร้อม เพราะว่าหยัง เพราะว่าห้องภาคปกติเนี่ยมันเต็ม ก็มาเรียนเสาร์อาทิตย์กับคุณน้าคุณตา แล้วก็คุณตาวิถีไทนี่ละมาเรียนอยู่ในห้องนี้นำ <laughs> ส่งแอปพลิเคชัน LINE เข้าไปทาง อันนั้น กิ้งติ้งข้อความเข้าไปเนาะ นิสิตนักศึกษาว่าซั่น สัปดาห์หน้าคุณครูจะให้พวกเธอรวบรวมและก็หาข้อมูลเกี่ยวกับต้นกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี้ หรือกวักพุทธเจ้าหลวงนะ เอามารวบรวมเป็นเล่มไว้ เป็นข้อมูลที่ใครอยากได้ไปศึกษาหาข้อมูลอะไรต่างๆ พวกเธอลงพื้นที่ไปสอบถามคุณตาคุณยาย ปราชญ์ชาวบ้านที่เพิ่นปลูกไว้อยู่ในสวนในหน้าเฮือนนั่นนี่นี่นั่นน่ะ เขาเรียกต้นอะไรกันแน่ มีชื่อ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีชื่อว่าอะไรอย่างแท้จริง ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาไทย ปลูกไว้เพื่อการพาณิชย์ การขยายพันธุ์นี่อย่างไรบ้าง 1 2 3 4 5 เอามาเป็นบทนะ บัดนี้ พอสัปดาห์ต่อมา อาจารย์เพิ่นก็บอกว่า วิถีไท เธอออกมาพรีเซนต์หน้าห้องคนแรก เพิ่นว่าวิถีไทครับ คนนั่นก็มาพรีเซนต์ คนนี้ก็มาพรีเซนต์ มาพรีเซนต์เปลี่ยนกันนะ กวัก นางพญาใหญ่มหาเศรษฐี มีชื่อว่านั่นนี่นี่นั่น ภาษาอังกฤษนั่นนี่นี่นั่นนะ ลินลงลิลลี่อะไร บัดนี้ พอจบปุ๊บ เฮ็ดเป็นเล่มไว้เรียบร้อยละ เข้าเล่มเข้าหยังไว้ อาจารย์เพิ่นก็บอกว่า โอ้ ในยุคนี้มันเป็นยุคโควิด-19 ที่กำลังระบาด ถ้าหากว่าเอาไปไว้ในห้องสมุดก็เกรงว่าสิบ่มีคนไปใช้บริการ มันสิสุ่มเสี่ยงต่อการติดโควิดนะ เพราะว่าหยัง แม้นสิมีมาตรการในการที่สิผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิบ่ให้เกิน 37 38 องศา และก็ต้องมีมาตรการป้องกันสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจล และก็เว้นระยะห่างก็จริง แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าในห้องสมุดนี่อาจสิมีคนที่มีเชื้อโควิดอยู่หรือเปล่าเนาะ เอาจังซี่ซะ อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะให้พวกเธอเนี่ยเป็นแอดมินของแต่ละช่อง อย่างเช่นว่า Facebook คนนึงไปดูแล เอาคีย์ข้อมูลเกี่ยวกับกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี้ลงไปที่เรารวบรวมไว้เนี่ย เอาเครดิตให้คนที่ข้อมูลมาด้วยนะ แล้วก็เพจ Instagram แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok อะไรที่เป็นโปรแกรมต่างๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะ ลงไปนะ วิถีไทยเธอดูแลเกี่ยวกับ YouTube นะ ว่าซั่น เอาลงข้อมูลลงไป <laughs> ครับ วิถีไทย เวลาที่คนมาสอบถามในกล่องบล็อกข้อความนี่ ก็ตอบเข้าไปว่าข้อมูลตัวนี้คือตัวนี้ ตัวนี้ วิธีการปลูก วิธีการขยายพันธุ์ต่างๆนี่อะไรบ้าง ให้นักศึกษาเป็นแอดมินของแต่ละช่อง ขอบคุณอาจารย์มากๆ และก็ทีมนักศึกษาทีมนี้เป็นอย่างมาก ที่เฮ็ดข้อมูลไว้เนาะ และถ้าหากว่ามีคนทักเข้ามา มีขายไหมคะอาจารย์ มีขายไหมครับ ขายนะ ถ้ามีขายพวกเธอจะได้มีรายได้ และก็เอามา นี่แหละ ซื้อกับข้าวกับปลาเวลาที่พวกเธอเรียนอยู่ในมหาลัยนี่แหละ ว่าซั่น <laughs> ขอบคุณมากๆ <coughs> บัดนี้อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นก็บอกว่า คุณตาวิถีไทยเอ้ย กวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐี หรือกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่น่ะ เป็นมหากวัก เพิ่นว่า เป็นกวักที่อยู่ในลำดับต้นๆ ของอภิมหาต้นกวักมงคล <laughs> กวักมงคล เพิ่นว่า บ่ว่าสิเป็นกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐี หรือกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ ล้วนแล้วแต่เป็นอภิมหาของต้นกวัก ปาทิโธ ผมบ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเข้าพิธีปลุกเสกบริกรรมคาถา 7 วัน 7 คืนดอก เพิ่นว่านะ แค่เอามาปลูกไว้ในบ้านในเรือนในซานนี่ เวลาที่เขาออกดอกออกใบนี่ ก็ถือว่าเป็นมงคลแล้ว เพิ่นว่าเป็นมงคลนักแล บ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเข้าพิธีดอก เพิ่นว่า ปลูกไว้นี่ มีดอกก็ถือว่ามีโชคมีวาสนา บัดนี้ ถ้าผมสิเอาไปเฮ็ด คนที่ได้ไปครอบครองเนาะก็จะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมนะและก็กตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ และก็ปฏิบัติศาสนกิจตามความเชื่อหลักศาสนาของตัวเอง วัตถุมงคลที่ได้ไปก็จังสิมีฤทธานุภาพ ปฏิโทอาจารย์ เรามีบทสอนบทข้อปฏิบัติต่างๆ ที่สิให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะใช้ในการปฏิบัติและก็ดำเนินชีวิตเป็นคนดี บัดนี้ในห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นเป็นเสี่ยวเหยกันโหเที่ยงนี่ เดี๋ยวต้องไปหาคุณยาย ไม่ทราบว่าคุณยายจะมีกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีหรือบ่เนาะเป็นไดผู้จัดการไปเนาะไปก็ไปแล้วไปกินข้าวเที่ยงอยู่พุ่นละว่าซั่นร้านคุณยายโทรสั่งหรือยังโทรสั่งแล้วเมื่อกี้นี่กับข้าวคือเก่าว่าซั่น <laughs> กับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการนี่ผู้จัดการโรงแรมนี่เพิ่นมักขนาดนี่เป็นชีวิตจิตใจคือเวลาไปสั่งอาหารนี่ เอาเหมือนเดิมเด้อยายเหมือนเดิมของเพิ่นก็คือข้าวผัดไข่ดาวมีต้นหอมสองสามต้น มีแตงกวาสดๆ มีมะนาวซีกนี่แล้วก็มีพริกน้ำปลายายเราก็แถมน้ำซุปมาให้พร้อมเนาะส่วนเหมือนเดิมกับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทองนี่กะเพรารวมไข่ดาวแซ่บไปสั่งอยู่ไซนี่เอ้าหอมกะเพราเพิ่นว่า แล้วก็มีน้ำซุปอีก ในน้ำซุปนี่ก็จะมีพวกต้นหอมเนาะผักชีหอมผักหอมป้อมเฮาอะนะแล้วก็มีพริกไทยโรยลงไปจักหน้อยนะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวหอมๆแซ่บๆนะกินข้าวน้ำซ้ำกินข้าวน้ำซ้ำป่าเสร็จแล้วบัดนี้ก็เลยบอกว่ายายเอ้ยเมื่อนี้คุณตาเพิ่นเอากวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีมาเด้หรือว่ากวักพุทธเจ้าหลวงได้ยายอย่าบอกนะว่าไม่มี ยายก็ยิ้มยิ้มยิ้มนะอำเพิ่นอยู่ <laughs> เพราะว่าอย่างกวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐีนี่หรือกวักพุทธเจ้าหลวงนี่น้อยนักน้อยหนาที่สิมีตามร้านขายต้นไม้มงคลก็ตามเถอะนะ มีส่วนใหญ่แล้วคนจะซื้อไปหมด แล้วก็อยู่ในระดับที่ราคาที่แบบได้ราคาต้นๆสูงนะ สูงบางคนที่บอกโอ้แพงทำไมแพงจัง ไม่แพง ไม่แพง แต่คนที่ชอบต้นไม้นี่ คนที่ไม่ชอบต้นไม้จะบอกว่าแพง แต่คนที่ชอบนี่เขาบอกว่าขนาดนี้ไม่แพงเลย นี่ต้นนี้เท่าไหร่คุณตาวิถีไทยเว้ามาบางโน้นนี่กอใหญ่ๆไปนี่เพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยก็ยังบ่เคยซื้อบ่เคยขายเนาะอันนี้นี่ไปขอแลกเปลี่ยนต้นไม้มากับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆบ้านนี่บ้านยายต่อมลุงแมนนะขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่น <laughs> เอาไปเลย เอาไปปลูก เอาไปปลูก ขยายพันธุ์ ตาปานเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า ขอบคุณมากๆ สำหรับเจ้าของต้นไม้ ให้เครดิตเพิ่นแน่เนาะ ยายต๋อม ลุงแมน เฮือนเพิ่นเป็นกอบักใหญ่นะ สามสี่กระถาง แบ่งมา คุณตาวิถีไทยก็แลกเปลี่ยนเอาต้นไม้ไปให้เพิ่นนะ แลกกัน อันนี้แหละ คนสมัยตะเก่าตะกี้ หรือว่าวัฒนธรรมในการแลกเปลี่ยนโดยบ่ต้องซื้อต้องหาเนาะ ข้าวและน้ำมาแบ่งสู่กันกิน พริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้ ยังมีในวิถีชีวิต ในวิถีชุมชน ในวิถีชนบทของเฮา เอาต้นไม้นี้ไปแลก ยายอยากได้ต้นอันนี้เด้ เอามาแลกกัน หาต้นไม้ที่ยายยังบ่มีมันหยัง เอาไปแลกกับยายนะ เอามาปลูก เอาละ สำหรับมื้อนี้นะ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับพระเอกของเรื่องในวันนี้ก็คือ กวักพุทธเจ้าหลวง หรือ กวักนางพญาใหญ่มหาเศรษฐี ไม้มงคลครับท่านผู้ชม